หลังนี้เอาแล้วพี่น้องอู้ อู้ อู้ใส่ไงใส่ไงเอาขึ้นไปทางไหนนี่ อู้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 หลังนี่ไหมพี่น้องอู้ ดาบจมมิดเลยครับพี่น้อง อู้ โลกกลัวคนเลยนี่ เห็นไหม ป๊อดพี่น้องเบิ่งหลังขั้นเบ็ดหลังนี่ นี่ จมเลยอยู่วะพันเตย นี่นี่นี่อยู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 ่ อยู่อยู่ ใส่โลอีกแล้วใส่โลอีกแล้วพี่น้อง อู้ อู้อู้อู้ เรียบร้อย
อย่างก็ต้องใส่วะ
สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุวรรณกันแล้วกันครับผม
สั่นก็บ่ต้องใส่
ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับทีมงานหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผมวันนี้พาพี่น้องมา
ย่างเสียบอย่างเดียวดิ
สัมไม้เก่าครับมาเสียบเหยื่อเบ็ดไว้ครับเพราะว่าเฮาบ่ได้กู้นะครับกู้ว่าน
เออคำหมดแล้ว จะหาโมง
วันนี้เฮามาเสียบไว้แล้วก็มา กินข้าวปลานะครับวันนี้ กับทีมงานคือเก่าครับผม
สวัสดีครับพานเวียครับผม
พัดนิ้วก็มานํครับวันนี้
กำลังปั้นครับ
ครับพาเตยหากินเราทงครับ
ครับวันนี้มา ครบทีมเลยครับวันนี้ แล้วเราสิเสียบเหยื่อเบ็ดไว้เนาะครับพี่น้อง
ใส่เบ็ดมาแล้วฮ้อน
เอาเบ็ดมาเสริมหน่อยนึงนะครับมันเบ็ดมันหมดแล้วนะครับมันเหลือบ่หลาย
เมียพ่อวะ
สิใส่ให้กาวาให้มันมาถึง
ใส่น้ำแล้วถึงว่าเลย
ให้ถึงกระท่อมนะครับว่านใส่บ่ฮอดกับบ่ฮอดเถียง เดี๋ยวค่ำๆยังสิไปเสียบเหยื่อเบ็ดเนาะครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งว่า ตัวเหยื่อมันเหลือไว้ยังเว้นมันสิมีแต่มีตัวให้เห็นบ่ครับ แดดฮ้อนครับพี่น้องบ่ทันเสียบดอกย่านกระปูมันตายนะครับ ครับตอนนี้เฮาก็ ย่างเสียบเหยื่อเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้มันกินยามเว้นครับนี่หลังนี้ มีอาการครับหลังนี้ห้ามจมเลยครับพี่น้อง ให้พันเตยเช็คเบิ่งครับ เดี๋ยวพันเตย โอ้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  โอ้ ใส่สวยครับใส่สวย
เขาตาตาเลยวะ
อู้เกือบ หลุดแล้ว ได้แต้มแล้วพันเพื่อ
3 4
ได้มาจากทางผุน3แต้มนะครับพี่น้อง อยู่นี่อีกแต้มหนึ่งเป็น4
อย่างไปดินเบื้องว่าจะเบียดหัก
แล้วก็วางเว้นอีกแต้มหนึ่งบ่อยู่ผุนเป็น5ตัวนึง
เออ หาแล้วตามมาว่านเนาะ
โอ้ กินดีกว่าย่ำขึ้นตัวนี้ย่ำเว้น นี่พี่น้อง
เอาถ่ายพี่น้องมาไงจ้ะ
นี่ได้มา
เอาถ่ายผม
3-4 แต้มแล้ว
นี่เท่เบิ่งเลยเบิ่งพอทีครับ
ลูกลุกงอเลยวะ
จะได้รู้ว่าใจมั่นเนาะ
ตายตัวหนึ่งบ่
เออ
อู้ตัวนี้ใส่โล่เลยตัวนี้
หน่อย
อ๋อ
เหยื่อปูเนาะ
นี่กินอันนี้ยำเว้นเลยพี่น้องนี่ปลากินยำเว้นเขา เหยื่อมันเหลือไว้เนาะ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่
อยู่กับสั่ง
กระสร้างคนเนาะ
ขนาดยังไงก็
หมานอยู่ครับผมกับตีปลาดูกับหมานอยู่ครับได้แต้มหนึ่งอยู่ครับ
เจ็บแต่ขีด
ครับใหญ่เบ็ดจากฟังพุ่นมาใส่ทางพี่น้ำเนาะครับพี่น้อง ก็เลยคำพอพี่น้อง เหลือประมาณ10 กว่าหลังนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิบ่ยามยามคืนนะครับพี่น้องเฮาสิรอรุ่นยามยามเช้าเลยทีเดียวครับ เพราะว่ายามยามคืนมัน สิเป็นการรบกวน ปลาเนาะครับ ถ้ารุ่นยามเช้าเลยทีเดียวเลยครับผม มาเบ็ดมาให้ลุงของหนึ่ง พันนี่มาถือเบ็ดให้ครับ นี่พันเตะมาซอยใส่ครับผม
เรื่องอ่อน
เลยเหมาะแห้งครับ มาพี่น้องมา อยู่ทงอยู่ไทยอีกคือเก่าครับมื้อนี้กินข้าวปลาคือเก่าครับผม
เออไปเฮ้ย
ใส่เบ็ดนอนคืนพี่น้อง
เดี๋ยวเอาหมากไม้น้ำ
มา เดี๋ยวแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
จัดเต็มเด้อปูเด้อมื้อนี้
ผ่านมาหน่อย
คนไหนเฮาผ่านเฮาผ่านเอง เด้อปู
เด้อปู่ตาเอ้ยกินข้าวกับลูกกับหลานเด้อ นี่หลานมา หาปูหาปลากะให้มันมาแน่มื้อนี้ ให้ตลอดปลอดภัยจะให้มีอหย่างมาก้าวมาไกล ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อมาขอปูขอปลากิน อ่ะ มันมื้อนี้ มาได้มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันครับ
ไป
กับข้าวก็มี ปลาเผาคือเก่าแล้วครับพี่น้องส้มผักปลาแดกบอง
เจียวหัวโปก
แตงโมครับผลไม้
ใส่ยางมันนี่นะ
อย่างเดียว
มามื้อนี้อาจจะมีเสียงหมอลำนำนะครับพี่น้องหมอลำสิ่ง งานบ้านข้าเจ้าครับ
อยู่ไกลบาดงาน
ได้ยินฮอดพี่เลยครับ เบ็ดเฮาสิบ่ยามยามคืนเนาะครับมื้อนี้เฮาสิยามยามเช้าเทื่อเดียวเนาะครับเฮารุ่นยามเช้าเทื่อเดียว
นอนเลยครับพี่น้องเดี๋ยวน้อยนอนเลยกินข้าวอิ่มแล้วนอน
กินข้าวแล้วก็พักผ่อนเลยครับ เอามาแซ่บๆมากันครับผม ครับก็สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับผม ได้เวลาพาพี่น้องมายามเบ็ดครับผม เป็นมื้อที่สองเนาะครับของการยามเบ็ด ใส่ข้างไว้เดี๋ยวมื้อแลงเขาจังสิกู้เนาะครับ ตอนแรกว่าสิกู้ไปตอนเช้านี่ครับเพราะว่าปลากินยามเว้นเนาะครับพี่น้อง เลยเหยื่อมันเหลือหลายก็เลย ใส่ไว้ตอนนะครับมื้อแลงยังสิมากู้นะครับพี่น้อง เป็นได้พาเต้ยถ้าคุณ ถึงว่า ทีมงานกำลังยามเบ็ดอยู่ครับคุณ ทางเสียกับยามทางคุณครับยามซอยกันเฝ้าแล้วครับ คืนนี้เขาบ่ได้ยามนะครับพี่น้องเพราะว่าเขา กองเขา อ้อยหนูนะครับเขาย่างเบิ่งแต่หนูบ่ได้เบิ่งเบ็ดเลยครับ ครับไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ โอ้ หลังนี้เอาแล้วพี่น้องอู้ อู้ อู้ดามจมเลยพี่น้อง อู้ อู้ใส่ไงใส่ไง เอาขึ้นไปทางไหนนี่ สวิงก็บ่เดี๋ยวมา ใส่ไงพี่น้องใส่ไง โอ้ ใส่สวยเลยครับอู้กินลึก กินลึกพลาดเฟีย สวยงามๆเลยครับพี่น้อง เหยื่อปูทำงานแล้วครับ อู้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 หลังนี่ไหมพี่น้องอู้ ดาบจมมิดเลยครับพี่น้อง จมมิดเลย โอ้ พันเตยค่อย อู้อู้อู้
2 โลอยู่ก็
ใจขึ้นมาโคก อู้ โลกกลัวคนเลยนี่ กินเลิกวะ โคกเลยความชั่ว จังกึ่งเลยพี่น้องอู้กินลึกมันพอมันอยู่เนาะ
เอาเบ็ดทั้งผีหายใส่มาเสีย บ่มีบ่ทั้งผี เบ็ดทั้งผีไหม
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
เออ ฮะมีมาจากผีนะ
แสงหาง
โอ้บ่คือบ่เห็นสันจากถือโตถืออยู่
เห็นอยู่
เห็นเบ็ดอยู่บ่
เห็น บรรยากาศยามเบ็ดยามเช้าครับพี่น้อง กลางคืนก็ ยางเลาะหนูมดคืนครับ เช้าก็ยามเบ็ดต่อครับพี่น้อง หนูก็ได้หลายแต้มอยู่ด้วยพี่น้อง แต่เราบ่ได้ถ่ายนะครับ
เยอะไม่เจ้าบ่
เห็นไหม
เออ
ปอพี่น้องเบิ่งหลังขั้นเบ็ดหลังนี่ นี่ จมเลยอยู่วะพันเตย นี่นี่นี่อยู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 ่ อยู่อยู่ คุณ ลำโลอีกแล้ว ใส่โลอีกแล้วใส่โลอีกแล้วพี่น้อง อู้ อู้อู้อู้ เรียบร้อยครับ เหยื่อปูทำงานแล้วครับพี่น้อง อู้
ก็มีแห้งเปียกเยอะเนาะ
ดีตัวตัวนี้ตัวนี้ก็บ่เลิก
เสียบให้ว่า ผมเหลือข้ามไปเจ้า ตัวใหญ่เลย
รำคาญนะ
นี่อยู่
แล้วข้ามไปแล้ว
สวยสวยสวย
ตาใส่เลย
ขี้แหมง่ายกว่ากัน เรียบร้อยครับ อู้หลังนี้มีอาการเลยครับพี่น้อง อยู่บ่พันเตย มันไปแล้วติ
ขึ้น
เดี๋ยวเสือก่อน นี่เสือลงมา บ่อยู่ดอก
มาสิอยู่
ครับตอนนี้เราก็ยามเบ็ดแล้วนะครับพี่น้อง ตอนแรกว่าสิกู้มื้อนี้นะครับพอดีปลามัน ยังกินอยู่ก็เลยบ่ทันกู้นะครับพี่น้องเลยใส่ไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันกินยามเว้นนะครับพี่น้อง ผลงานเช้านี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับพี่น้องนี่7 แต้มนะครับ8ครับตัวหนึ่งเขาเผากินเมื่อคืนนะครับ ถือว่า <coughs> หมานอยู่นะครับพี่น้อง หนูก็ได้หลายเติบอยู่นะครับแปดแต้มอยู่นะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ พี่น้อง บ้านเฮาก็ถือว่าหาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานแล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่ง ให้พรานเต่าแล้วก็ทีมงานนำแน่กันแล้วกันครับผม เข้ามาแล้วขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งแล้วก็ทีมงานต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ